สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง BillPrapat ครับผมวันนี้เรามาพูดถึงรองเท้า 5 คู่เนอะที่ผมอยากให้ทุกคนรู้จักแล้วกันนะสำหรับ dress shoe หรือรองเท้าหนังนะครับจริงๆก็ถือเป็นรองเท้า 5 ตัวที่ถ้าเพื่อนๆอยากจะมีติดตู้เสื้อผ้าไว้หรือว่ามีไว้ใส่สลับเนอะกับรองเท้า sneaker ที่มีอยู่ที่บ้านนี่คือ 5 คู่ที่อาจจะเป็นคู่เริ่มต้นได้เลยทีเดียว เชื่อไหมครับว่ารองเท้าเนี่ยถือเป็นเครื่องแบบแต่งกายชิ้นหนึ่งครับที่ผู้ชายเนี่ยเลือกลงทุนในราคาที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยไม่ว่าจะเป็น sneaker หรือว่าจะเป็นรองเท้าหนังนะครับ sneaker เนี่ยมีโอกาสที่จะเห็นเพื่อนๆเราเนี่ยซื้อในราคาแบบประมาณ 2-3 หมื่นได้สบายๆเลยเนาะบางคนลงทุนแม้ทั้ง 4-5 หมื่นก็มีนะครับส่วนรองเท้าหนังเนี่ยถ้าเกิดคุณเข้าใจมันมากขึ้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าเนี่ยคือรองเท้าอีกคู่หนึ่งครับที่เราพร้อมที่จะ spend เนาะแล้วก็เรามักจะ spend ในราคาที่ค่อนข้างสูงโดยเช่นเดียวกันนะครับแบบราคาหลักหมื่น 20,000 ขึ้นไปนะหลังจากที่เราเข้าใจมันนะครับตัวรองเท้า dress shoe เนี่ยถือเป็น1คู่ครับที่ช่วยส่งเสริมให้คุณดูดีขึ้นได้อย่างทันทีนะหมายถึงว่าปกติแล้วเนี่ยสาวๆในเวลาเราเขามองผู้ชายเนี่ยนอกเหนือจากเสื้อผ้าที่ดูสะอาดแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่เขามองกันเนี่ยก็คือรองเท้านะครับหลายๆคนเนี่ยพอเลือกมองลงมาข้างล่างแล้วเห็นรองเท้าหนังเนี่ยเขาจะเริ่มรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้แต่งตัวดีเนาะถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งครับที่ผู้ชายที่อยากจะแต่งตัวให้แบบสุภาพขึ้นแล้วก็แต่งตัวให้เคารพสถานที่มากขึ้นเนี่ยสามารถเลือกใช้รองเท้าหนังเป็นตัวเริ่มต้นได้ครับผมเชื่อว่าการลงทุนซื้อรองเท้าที่คุณภาพดีเนี่ยมักจะมีผลดีกับตัวคุณเสมอนะครับก็ลองเลือกรองเท้าที่คุณภาพดีในราคาที่เหมาะสมกับ budget ตัวเองแล้วกันนะเดี๋ยวมาดูกันครับว่า5คู่ที่ผมจะพูดนะต่อไปนี้เนี่ยมีคู่ไหนบ้างที่คุณมีหรือไม่มีแล้วกันนะค่อยๆเก็บไปแล้วกันครับ มาเริ่มที่คู่แรกกันก่อนครับคู่นี้ผมรู้สึกว่าผู้ชายควรมีแล้วกันนะเป็นคู่ที่เหมาะสมแล้วก็สามารถใส่ได้หลากหลายนะครับแล้วก็ในบริบทบ้านเราเนี่ยผมเชื่อว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยเพียงพอแล้วนะครับกับการที่เอาไว้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นงานทางการหรืองาน casual wear นะครับก็คือคู่นี้ครับอันนี้คือ Tassel Loafer เนาะซึ่งถือเป็นคู่ที่เหมาะสมมากๆกับบริบทบ้านเราแล้วกันคู่นี้เป็น loafer นะครับหรือว่าเขาเรียกว่า slip on นะครับก็จะไม่มีเชือกคอยผูกนะไม่ใช่ lace up นะครับคู่นี้เป็น Tassel Loafer ของ Alden ซึ่ง Alden เนี่ยเป็น original ของการผลิต Tassel Loafer นะเป็นเจ้าแรกของโลกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจว่าคุณกำลังเลือกเป็น Tassel Loafer หรือเปล่าก็แนะนำให้ดูที่พู่ครับการมีพู่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นรองเท้า Tassel Loafer เนาะซึ่งถือเป็นคู่ที่ slip on แต่ว่ามันสามารถแต่งกายได้สนุกสนานนะครับคือใส่แม้กระทั่งกางเกงยีนก็ได้ racket ก็ได้นะครับหรือจะไปแบบกางเกงขาสั้นก็ได้หรือจริงๆจะใส่แบบ full suit หรือ split suit ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถือว่าเป็น option ที่ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็ถ้าใครอยากจะมีสักคู่หนึ่งนะนอกเหนือจากรองเท้าแบบทางการมากๆซึ่งแบบอาจจะใส่ได้เฉพาะบางครั้งบางโอกาสนะครับคู่นี้ถือเป็น option ที่ดี แนะนำครับว่าลองซื้อเป็น Alden ละกันถ้าเกิดใครที่อยากจะได้คู่ที่แบบ original จริงๆอันนี้ original จริงๆแหละ Alden Tassel Loafer ครับ คู่แรกมาดูคู่ที่ 2 กันครับ ผมเชื่อว่าคู่ที่2เนี่ยเป็นรองเท้าที่เหมาะแก่การใส่เพื่อใช้ในงานสำคัญต่างๆนะครับ อย่างคู่นี้เนี่ยคือ Oxford Cap Toe ครับ อย่างคู่นี้เป็นของ John Lobb นะฮะ จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องมาถึง John Lobb ก็ได้ คือถ้าเกิด budget คุณมีพอถึงแค่ไหนก็เลือกแค่นั้นไปครับ อย่างคู่นี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นคู่ที่คุณสามารถใส่ไปร่วมงานแต่ง หรือใส่ไปรองเท้างานแต่งของตัวเองก็ได้นะครับ เอกลักษณ์สำคัญของ Oxford Cap Toe เนี่ยก็คือจะเป็น closed lacing system นะครับ ก็คือจะมีแผ่นหนังแผ่นนี้นะ มาปิดด้านหน้านะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็คือลองดูตัว eyelet ตรงนี้ครับว่ามันจะออกมาเป็นรูปตัว V นะ อันนี้เขาเรียกว่า Oxford Cap Toe ครับ จริงๆก็เริ่มต้นมาจากกลุ่มนักเรียนนะครับ ที่เรียนอยู่ที่ Oxford University เนาะเลือกที่จะใส่รองเท้าแบบนี้เป็นหลักนะครับ จนโด่งดังเนาะแต่ก่อนเนี่ยก็ถือเป็นรองเท้าที่เอาไว้จำแนกแล้วกันนะว่า คนคนนี้เรียนอยู่ที่ Oxford แล้วก็เหมือนเป็น dress code เบาๆนะว่าคนที่ใส่รองเท้าคู่นี้เนี่ยเป็นนักเรียนจาก Oxford University ละกัน ปัจจุบันครับก็ถือเป็นรองเท้าที่ค่อนข้าง formal มากๆนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดนึกอะไรไม่ออกครับก็หยิบ Oxford Cap Toe ครับผมแนะนำเป็นสีดำนะมีหลากหลายแบรนด์นะปัจจุบันครับที่คุณสามารถไปเลือกซื้อได้นะสำหรับใครที่ต้องการตามหารองเท้า formal มากๆคู่นี้แหละลองดู คู่ที่ 3 ครับที่ผมอยากจะมาแนะนำก็คือรองเท้าที่มีชื่อว่า Derby ครับ Derby เป็นลักษณะที่แตกต่างจาก Oxford เล็กน้อยเนอะจริงๆมี myth อยู่ประมาณ 3 อันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปอธิบายจริงๆจังๆแล้วกันนะว่าที่มาที่ไปของ Derby คืออะไร ก่อนอื่นเลยคือ Derby เนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะว่ามีคนรู้สึกว่าการใส่รองเท้าแบบ Oxford แบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างเจ็บแล้วก็ไม่สบายนะครับ เพราะว่าด้วยความที่เป็น closed lacing system เนี่ยมันจะต้องมีแผ่นหนังชิ้นนี้โผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งอันถูกไหมแต่ว่าสำหรับ Derby เนี่ยมันเป็นหนังผืนเดียวชิ้นเดียวเห็นไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่า open lacing system ก็คือไม่มีการปิดแผ่นนี้ด้านหน้านะครับ ก็ตัวรองเท้าเนี่ยก็จะมีการ given หรือการให้ตัวได้มากกว่าช่วงหน้าเท้าที่กว้างนะครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีหน้าเท้ากว้างเนี่ยเลือกใช้เป็น Derby ได้เช่นเดียวกัน จริงๆ Derby เนี่ยมีความทางการประมาณหนึ่งนะครับ อาจจะไม่สุดเท่ากับ Oxford Cap Toe แต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนมีเนื้อเท้าค่อนข้างเยอะ ผมว่าอันนี้ถือว่าเป็นไปได้แล้วก็ใส่คู่กับชุดสูทได้บ้าง ใส่คู่กับงานที่ค่อนข้างทางการหน่อยได้นะครับ อันนี้เป็น option ที่ดีแล้วกันนะ หลายๆคนอาจจะเรียกคู่นี้ครับว่าเป็น Blucher อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เรียกได้ทั้งสองแบบคือ Derby กับ Blucher รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่เอาไว้ใช้แบบเล่นกีฬา แล้วก็ออกไป hunting นะครับในอดีตนะ เพราะว่ามันใส่ง่ายแล้วก็สวมใส่สบาย มีสไตล์คล้ายๆรองเท้าบูทนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง option ที่ผมคิดว่าถ้าคุณเป็นคนมีเนื้อเท้าที่ค่อนข้างเยอะนะ forefoot ค่อนข้างกว้าง หรือเท้าค่อนข้างบานเนี่ยผมคิดว่าการจัด Derby ไปก็เป็นตัวที่น่าสนใจเช่นเดียวกันครับ อันนี้คู่ที่3ต่ ต่อมาคู่ที่ 4 ที่คุณควรรู้ครับคือ brogue brogue เนี่ยมันหมายถึงการเจาะฉลุลายนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยการเจาะฉลุลายเนี่ยมันอาจจะดูแล้วแบบ country เกินไปหรือเปล่า เพราะว่าจุดกำเนิดของเขาเนี่ยการเจาะฉลุลายเนี่ยมันคือการ drain น้ำออกตามรูต่างๆ ของตัวรองเท้านะ เวลาเราออกไป countryside น้ำมันซึมเข้าไปในตัวรองเท้าอย่างเงี้ยครับการมีรูเนี่ยก็ช่วยระบายน้ำออกจากตัวรองเท้าได้ดี แต่ว่าณปัจจุบันนี้เรามีการเจาะรูเนี่ยหลากหลายรูปแบบ อย่างนี้เขาเรียกว่า quarter brogue ก็คือมีการเจาะแค่เฉพาะช่วง cap แบบนี้ก็ช่วยทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยดูมีลูกเล่นมากขึ้น แล้วก็ดูไม่ได้ทางการแบบเรียบจนเกินไป อันนี้ก็จะช่วยเสริมให้ตัวรองเท้ามีความแบบน่าสนใจมี detail ที่สนุกเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่า Oxford Cap Toe มันดูเรียบ มันดู plain มันดูแบบไม่น่าสนใจขนาดนั้น อยากจะมีอีกคู่หนึ่งที่เอาไว้แต่งตัวสนุกๆก็เป็น brogue ได้เนาะซึ่งผมแนะนำเนี่ยเป็น brogue ก็เป็นคู่สีน้ำตาล เอาไว้ใช้สลับใส่กับกางเกงสีน้ำเงินเงี้ยผมคิดว่าคู่สีน้ำตาลเนี่ยสวยเหมาะกับเอกลักษณ์ของมันที่มีความ country side นะพอจับคู่กับสีน้ำตาลก็ดูแล้วค่อนข้างลงตัวประมาณหนึ่งเลยครับ จะเปลี่ยนกลายเป็น wing tips ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น half brogue ก็ได้นะ half brogue ก็ถูก invent โดย John Lobb นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่า quarter brogue เนี่ยกำลังสวยละ คู่สุดท้ายครับคู่ที่ 5 เนี่ยคือ Penny Loafer ครับ Penny Loafer เนี่ยก็จะมีความอ้างอิงกับความอเมริกันค่อนข้างสูงนะจริงๆแล้วรองเท้า Penny Loafer เนี่ยที่เราเห็นกันณปัจจุบันที่ผลิตโดย GH Bass ที่เป็นแบบเจ้าแรกของโลกเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากรองเท้า Fisherman Norwegian นะครับต่อมาก็เลยกลายเป็นรองเท้าที่ทุกคนเรียกกันว่า Penny Loafer เนื่องจากว่ามันโด่งดังในอเมริกาแล้วก็ไอ้รอยฉลุด้านหน้าเนี่ยที่เป็นหน้ากากเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเอาไว้ใส่เหรียญเพนนีนะครับแต่จริงๆก็เป็น myth แหละไม่ค่อยมีใครรู้นะเราเชื่อกันว่าที่คาดเนี่ยเอาไว้ใส่เหรียญเพนนีเอาไว้ให้กับคนที่ขัดรองเท้านะครับเป็นทิปหรือว่าเอาไว้หยิบออกจากตัวรองเท้าเพื่อไว้โทรศัพท์กลับหาที่บ้านนะครับถ้าเกิดถามว่ารองเท้า Penny Loafer ทำไมผมเอามาไว้ที่ตอนท้ายนะครับเนื่องจากว่าคู่แรกที่ผมเลือกเนี่ยเป็น Tassel Loafer นะแต่ถ้าเกิดคุณไม่ชอบคู่เนี่ยก็พุ่งมาคู่สุดท้ายได้นะครับคู่สุดท้ายที่ว่าก็คือ Penny Loafer คู่นี้ครับแต่ว่าตัวผมเองชอบ LHS ของตัว Alden นะครับซึ่งมีรีวิวแล้วนะคลิกอยู่แถวๆนี้นะอย่างที่บอกครับก็จะเป็นหน้ากากคาดแล้วมีรูเจาะตรงกลางอันนี้เป็นลักษณะเด่นของ Penny Loafer นะเป็น slip on เหมือนกันก็คือสวมใส่ได้แบบเสียบเท้าเข้าไปเลยโดยที่ไม่มีเชือกผูกนะครับอันดับ 2 3 4 เนี่ยเป็น lace up หมดนะครับก็คือมีเชือกผูกนะแต่อันนี้กับคู่แรกเนี่ยก็คือไม่มีเชือกนะครับถือเป็นคู่ที่ผมคิดว่า versatile มากๆในบ้านเราเนาะเหมาะกับบริบทบ้านเราละกันเพราะว่าบ้านเราเนี่ยแค่ใส่รองเท้าหนังก็รู้สึกดูดีขึ้นมาอีก step หนึ่งละไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ go for แบบ lace up ตลอดเวลานะครับอย่างคู่นี้ถือเป็นคู่ที่ขายดีที่สุดของ Alden ในช่วงปีที่ผ่านมาแล้วกันนะสำหรับ Alden LHS คู่นี้นะครับใครอยากดูรีวิวจริงๆก็ผมเคยพูดถึงไปแล้วนะก็ลองไปหาดูได้ในวิดีโอเก่าๆนะครับสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยถือเป็นคู่ที่ versatile ก็คือใส่คู่กับกางเกงยีนได้กางเกงขาสั้นใส่กับเสื้อยืดใส่กับโปโลได้หมดเลยอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเวลาคุณแต่งตัวคู่กับแบบชุด full suit อันนี้อาจจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ถ้าเกิดคุณเลือกเป็นแบบ suede นะครับแต่ถ้าเกิดคุณเลือกเป็นหนัง calf หนังเรียบอันนี้อาจจะช่วยได้แต่ว่าสำหรับตัวผมเองนะผมคิดว่า Tassel Loafer เป็นหนังเรียบแล้วคู่เนี้ยเป็นหนัง suede นะผมคิดว่าดู Combination ในการแต่งตัวเนี่ยสนุกขึ้น formal หน่อยไป tassel rugged หน่อยหรือว่า chill หน่อยมา penny loafer เพราะเป็นหนัง suede แบบนี้เป็น option ที่เหมาะมากๆสำหรับใครหลายๆคนแล้วกันนะที่กำลังตามหารองเท้าสัก 1-2 คู่แล้วกัน เดี๋ยวมา recap นิดนึงครับ จริงๆแล้วรองเท้า 5 คู่เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องซื้อทั้งหมด 5 คู่นะ คุณอาจจะ pick up มาสัก 3 ใน 5 นี้ก็ได้ แต่ว่าอันนี้คือ 5 คู่ที่คุณควรรู้ เพราะว่าคุณสามารถเอาไป adapt แล้วก็สามารถเลือกแต่งตัวได้สนุกขึ้นนะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย2คู่ที่คุณควรมีนะสำหรับผมนะ คือ Tassel Loafer อันนี้คู่แรกเลยที่คุณควรมี เพราะว่าในบริบทบ้านเราเนี่ยสามารถแต่งตัวได้ง่ายนะครับแล้วก็แต่งตัวไปงานแต่งอ่ะการใส่ Tassel Loafer ก็ยังดูพอไปวัดไปวาได้นะครับถึงแม้ว่าบริบทจริงๆในวัฒนธรรมต่างประเทศเนี่ยอาจจะไม่ได้ยอมรับกันแบบนั้นนะ2ครับคือ Oxford Cap Toe สีดำผมเชื่อว่าคู่เนี้ยคู่เดียวเอาอยู่กับทุกงานนะครับใส่กับ full suit แบบสีน้ำเงินก็ได้ใส่กับ full suit สีเทาก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วน option อื่นๆครับก็เป็นบวกลบแล้วกันนะ <laughs> มีทั้ง 5 คู่เลยก็ได้ หรือว่าจะเลือกมีแค่ 2-3 คู่ก็ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีเอาเปลี่ยน texture เอาแล้วแต่เลยครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากกดใดๆข้างล่าง Subscribe ได้หมดเลย สวัสดีครับ